เกินสิบ
นะสิบกว่า
ยิง
อะเกินสิบ
ปีแล้วพี่ตั๊กก็เริ่มจากกันแดดแล้ว
ยาว
whitening
อื
เพราะว่าจริง
ม
ๆแล้ว บ้านเราแดดมันแรง แดดมันคุณคุณเป๊กเล่นกอล์ฟป่ะ
เคยเล่นครับ
เคยเล่นแล้วมันไม่เล่นอ่ะ
แต่ ผ่าปอดไปมัน
ไม่เกี่ยวกับกอล์ฟอีก
เกี่ยวที่สวิงแล้วมันเอ่อ
อ๋อมันติดปอด
โดนปอด
เสียดสีเสียดสี
แผลเหรอ มันแวบๆเหรอพ่อ
เหรอเหรอเออ
มัน
นั่นแหละ
มันแป๊บ
ฮะ
พี่ก็เลยเห็นว่ากันแดดเนี่ยมันสำคัญสำหรับคนไทยมาก เราก็ออกกันแดดตัวนี้มา ตัวนี้ดีมากแล้วมันขายดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นตัวที่ขายดี วันนี้พี่ตั๊กมีราคาพิเศษให้
อะไร
โอ้ยเรือ
นะคะ
นั่นไง
เพนราคาดีมาก
พิเศษ
เหรอ
นะ ราคาดีมาก หลอดละร้อยแปดสิบเก้าบาท
รู้ใจ อุ้ย
เอาว่าซื้อแล้วไม่ผิดหวังแน่เพราะว่าทาแล้วมันจะเนียนกริบเข้าไป
อ่า
ไปเดี๋ยวไปทาดีกว่าไปทา
กับผิวเลย นะคะ
เท็ดดี้เท็ดดี้
หน้ากล้องเลยไหม
ไปโชว์ไปโชว์ดิ
เท็ดดี้
เดี๋ยว
เอ็นี่อะไร
เท็ดดี้
ไปโชว์หน้ากล้องปะ
ทาอะไรเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยเป็นคนละอัน
เดี๋ยวไปโชว์หน้ากล้องเลย
เอาเหรอ
นี่คุณดูสามีคุณดิ
ทำไมอะฮะโชว์อีกตัว
เอาครีมทาฝ้าไปทา
คุณพ่อคุณพ่อมาให้แบบนี้ทา
เรากำลังพูด
อ้าว
ตรงนี้
ถึงนี่
ทาทา
หน่อยดิคะคุณพ่อมาให้ test test ครีมกันแดด
นี่ เนื้อมันจะเป็นงั้นเห็นไหมเนื้อมันจะเป็นสีเนื้อ
นี่
พ่อ
เออสี
มัน
มาตรงนี้
เนื้อ
จะเป็นสีเนื้อ
สิ
อ่ะทุกคน
เหมือนทาแป้งไปเลย
ใช้ใช่ใช้ได้กับทุกสภาพผิว
ได้ไหม
นะ เอาทาไป
เท็ดดี้ซื้อให้นายใช้เลย
อะ
นี่นี่ลองลองลองคุณเป๊กลอง นี่อ่ะแล้วลอง
อย่างนี้มัน
ถูแรงๆ
เหมือนมีเหมือน
ก็ช่วย
ถูไปเลย
มีรองพื้นอ่อนๆ
นี่ไงเห็นไหมเหมือน
มันก็ช่วย
อยู่ตรงนี้
ทาแป้งเลยเห็นไหมเออ
เกลื่อนจุดมันก็เกลื่อนจุดด่าง
มันมัน
มันเนียน
ดำได้นิด
มัน
เนียนเข้า
นึง
มันไม่มันใช่ไหมพี่
กับผิวไม่มันไม่มัน
นั่ง
นี่
รับรองหน้าเนียนเลย
เหมือนมีเหมือนมีรองพื้นอ่อนๆอยู่
เหรอ
เห็นไหมดูผิวธัญญาธัญญาเขาขาวเขาก็ทาแล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่
เข้ากับผิวอันนี้
ทาแล้วนวลเลยอะค่ะ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังทำไม่ต้องห่วง
อ่า
มันเหมือนเกลื่อนจุดด่างดำได้หน่อยนึงด้วย
นวลนวล
ถูกถูกหน้ามันจะเนียนกริบเลย
แต่มันไม่ได้เกินเรื่องนะคะ
หน้าก็จะเนียนกริบก็ไม่ต้องไม่ต้องแต่งหน้า แล้วคนใช้แล้วติดใจก็จะรีวิวเยอะแล้วเขาก็บอกต่อกันไปด้วยสำหรับกันแดดของยูล่าของพี่ตั๊กนะ ตัวนี้พี่ตั๊กก็ เรียกว่าถือว่าขายดีเป็นอันดับอันดับหนึ่งของยูล่าเลยเพราะงั้นวันนี้โปรพิเศษ
ค่ะ
วันนี้พี่ตั๊กจะตะเบงจนเสียงแบบหายไปเลยอ่ะ
โอ้
ให้หายไปเลย
พี่ตาก็สงสาร
ร้อยแปดสิบเก้า
ร้อยแปดสิบเกา
ราคาดี้มาก ราคาดีมาก
ราคาปกติสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ใช่ลดเยอะมาก
ให้เฉพาะโปรนี้
ลดไปเกือบร้อยบาทอ่ะ
ให้เฉพาะโปรนี้
บอกว่าผ่า
โปรฟ้าผ่าที่บ้านของคุณเป๊กกับคุณ
โป
ธัญญา
โปขวัญเอ้ยขวัญมา
โปรหลังคากระเบื้องหลุดออกไป
เออ
เพราะฟ้าผ่าลงมาค่ะ
เฮ้ย แล้วสามีคุณไม่มา
อ่ะ
ไม่มาค่ะจำศีลอยู่ที่บ้าน
เป็นอะไรจำศีล
ใส่กางเกงแพรแล้วก็ดูไลฟ์อยู่เงียบๆค่ะ
บ้าบอทำไมอ่ะ
คุณเอสวัสดีค่ะ
เอาคุณลุงคุณลุงสวัสดีค่ะ
คุณเอก็ไม่ค่อยมาฮะ
ทำไมนะ
ธัญญาอันนี้มันคล้ายๆนะ
เออ
ทาแล้วก็แบบเป็นแป้งเป็นแป้ง
ใช่ ใช่ เป็น
ใช่
ทา
แป้ง
เป็น
มันเนียน
แป้ง
ไปเลย
เหมือนรองพื้นด้วยพี่
มันเนียน เคยเห็นผู้ชายผู้ชายเวลาเล่นกอล์ฟไหมหน้าเป็นลิงเชียว
รองพื้นรองพื้น
ใช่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 
อืม
แบบหน้าวอกแล้วก็
ขาวขาว
พี่อ่ำไงพี่อ่ำอ่ะ
ไหลเข้าตาฮะ
พี่อ่ำอ่ะ
พี่อ่ำ
พี่อ่ำที่ทากันแดดและหน้าวอก
อ๋อ อันนั้นอ่ำเขาเขาก็ทาของดี
หน้าวอก
เออจงใจวอกจงใจวอก
เขา แต่ว่าอันนี้หน้ามันเนียนเข้าไปกับผิวเลย
เนียนกรึบเลย
แสดงว่าคนที่กลัววอกไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
มันเหมาะกับผิวสีไหนพี่ตาคะ
ทุกสี
เอาทุกสี
เนี่ย
ที่นั่งกันอยู่เนี่ยทาหลอดเดียวกันได้
ทั้งทั้งเหรอ
ฮ
เลย
เพราะไอตัวเม็ดสีมันไม่ได้มันไม่ได้เข้ม
ะ
ไม่ไม่
อะไรเนาะไอตัวเนี้ย
ทาได้กับทุกสีผิว
โอ
กันแดดกันน้ำกันเหงื่อคุมมันปกปิดติดทนและ
้
เติมระหว่างวันได้ด้วย
อ๋
ใช่
ตายตาย เฮ้ยใครเอา
อ
เติม
กระจกมาเปล่า
เออ
เอากระจกมา
มีไหมมีกระจกไหมคะ
เดี๋ยวจะจะไปละเลงข้างหน้าจอ
เอามา
โอ้แต่
อ่า
นี่
ละแต่ละ
ค่ะมาค่ะ
นี่ดูดูดูพี่
นี่ค่ะพี่ตั๊ก
demo
ตั๊กทำให้ดู
จ๋า
พี่ตั๊กทำให้
demo
นี่ค่ะพี่ตั๊ก
ดู อุ้ย
คุณ
อุ้ยตายละ
พี่ตั๊กทำให้ดูนี่
ระวังร่วง
พ่อพ่อนั่ง
แต่งหน้ามาแล้วนะ
นี่เลยนะ
วันนี้ทามาแล้วรอบหนึ่งอ่ะดูใกล้ไปป่ะ
พ่อนั่งนี่เลยนะ
เดี๋ยวเห็นรอยย่นนะ <laughs> ไหนขอดูหน่อยเห็นยัง
อ่านี่มอนิเตอร์อ่ะมา
มันจะ delay นิดนึงค่ะพี่ตั๊ก
นี่นี่อ่ะเห็นยัง ดูนะ
นั่น
อ่ะดู แล้วก็
จาก
มือไม่สวยไม่ต้องดูมือ
ห้ามเขาอีก
เห็นไหม มันเนียนเข้าไปเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ
อ่า
เนี่ยมันเนียนเข้าไปกับผิวเลย อ่ะพี่ต้องถ่ายให้ดู
อืม
เห็นยัง นี่แต่งหน้ามาแล้วมันจะกลืนแค่เข้าไปกับผิว เพราะนั้นเติมระหว่างวันได้ด้วย เห็นยังนี่เห็นไหมเนียนไหม
อืมเนียนค่ะเนียน
เนียนไหมอ่า
เลยอ่ะ เนียนเลย
นะทาแบบเร็วเลย
ก็กลัวว่าจะเละเทะนะปรึบเข้าไปเลย
ใช่เพราะบางทีอ่ะผู้หญิงเราเวลาแต่งหน้าแล้วเขาคือเราควร
นะ ค่ะ
อยาก
จะทากันแดดเติมระหว่างวัน
อยากเติมอ่ะ อืม
ถูกเพราะว่า
มันก็จะเป็นคราบเติมไม่ได้ปกติแล้ว
กันแดดเนี่ยมันอยู่ได้แค่ประมาณสามชั่วโมง
จริงเหรอ
ค่ะ
สามชั่วโมงเท่านั้น
ต้องเติมละ
แล้วเวลาพี่ไปตีกอล์ฟหรืออะไรพี่ก็หิ้วไปใช่ไหม
เติมตลอด
หิ้วไปแล้วเราก็เติมแก๊บแก๊บแก๊บเติมไม่มีใครเห็นอะเห็นก็ช่างมันก็เติมไป เนียนเข้าไปกับผิวใช่ไหมเติมได้เออ
อืม ค่ะสวย
แล้วก็อย่าคิดว่าแสงเนี่ยมันมาแค่พระอาทิตย์อย่างเดียวเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยแสงพวกเนี้ยก็เกี่ยวด้วยเหมือนกัน
ถูก ใช่
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ควรจะเติมทุกสามชั่วโมงถ้าเรายังใช้
จริง ใช
ทุก่สามชั่วโมงนะคะเติมไป
ทำงานใช้งาน
เอาว่าไปเล่นน้ำ
อืม
ก็ลงน้ำได้ด้วย
อุ้ยตายตาย
อุ้ย
นะทาหน้าสวยมาลงน้ำสมมุติเรามีแฟนเราเออจีบกันกุ๊กกิ๊กไปเที่ยวทะเลแล้วจะปล่อยให้หน้าไม่สวยได้ไงแล้วก็ทาหน้าลงน้ำไปเลย
เที่ยวทะเลเที่ยวทะเล อุ้ยตายตาย
อ่
นี่ไง
โอ้โห
า
ว่าย
เออ
ร้อยแปดสิบเก้าบา
น้ำได้เลย
ร้อยแปดสิบเก้าบาทเพราะงั้นไม่ต้องตัดสินใจนาน
ท
ไม่ต้องตัดสินใจนานไม่ต้องคิดนานพี่ตั๊กการันตีให้เพราะว่าพี่ตั๊กเป็นเจ้าของแบรนด์วันนี้มาเอง
ค่ะ
โอ้ฟ้าผ่าเห็นไหมพี่
อ่า
เพื่อ
ฟ้าผ่า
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 เสียง
เลย
ครึ่งครึ่งครึ่ง
ฟ้าเหรอ
อืม
เสียงฟ้า เสียงฟ้าหรือเสียงพี่เสียงพี่หายไปทุกทีเออนะฮะไม่ต้องตัดสินใจนานสำหรับกันแดดของ
เสียงฟ้าผ่าเลยค่ะ
Yura Sun Protect Smooth Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกวันนี้โปรดีเฉพาะ บ้านคุณธัญญากับคุณเป๊กเท่านั้น
เย
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
้
บาทเออ
พิเศษสุด
ร้อยแปดสิบเก้าบาทจากปกติ
นะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้น
ตัดสินใจง่ายราคานี้
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า นะคะจากปกติสองเจ็ดเก้านะคะลองลองลองใช้ดูรับรองคุณยังไม่ผิดหวัง
อืม
คนรีวิวเยอะนะ
ค่ะ
พกพาก็ง่ายนะ
พกพาง่ายด้วย
ยูรานี่มาจากยูราไหม
ใช่
ใช่
ถ้าภาษาญี่ปุ่นแปลว่าความมีออร่า
นั่นแน่
อ่า
ใช้แล้วออร่าขึ้นหนึ่ง step
นั่นแน
นี่ไง
เอ่
่
อ
นี่ไง
หน้าเนียนกริบผู้ชายก็ใช้ได้คุณเป๊กก็ใช้ได้เหมือน
ยูรา
อืม
งั้นต้องเริ่มจากไอ้กันแดดก่อนถ้าจะเพิ่มความแบบดูแลตัวเองไปอีกวันนี้พี่ตักเอาอะไรมาอีกไหมคะ
กัน ค่ะ วันนี้มีอีกตัวนะ
อ่า
อีกตัวหนึ่งตัวนี้
ไหนอ่ะ
ครีมทาฝ้า
อ่า
ยูรา
อ๋อ
Anti Melasma Perfect Brightening Cream
อืม
ตอนหลังนี่พี่ตั๊กเพิ่งมาออกตัวนี้ครีมทาฝ้าใครหน้ามีฝ้าอันนี้พี่ตั๊กเล่าให้ฟังนะตัวนี้พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเหมือนกันเราทดสอบเรามีบริษัทที่ทดสอบนะเชื่อถือได้เรียกว่าเราทดสอบจากผู้หญิงในยี่สิบกว่าคนนะคะสุ่มตัวอย่างจาก
ค่ะ
อายุประมาณ สามสิบ กว่าไปจนถึง หกสิบ กว่า เอาไปก็ใช้ไป test เลย
อืม
ให้ใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอน สิบสี่ วันมาคุยกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาพึงพอใจกับครีมทาฝ้าตัวนี้นะคะยูรา Anti Melasma Perfect Brightening Cream เนื้อครีมก็เอาอ้อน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 ไปเท
มา ไปลอง
สวย
ไป
test
เหรอคะ
ลองหน้าจอเลยหน้าจอ
โอเคค่ะโอเค
มาไปช่วย
ทาเป็นทาเป็นจุดหรือไงครับพี่
นะทาทั้งหน้าเลย
ทาหน้าเลย
ถ้าไม่เป็นฝ้าก็ใช้ได้เนื้อเนื้อครีมก็จะเบา
นี่นะ ครีมทาฝ้านะ
เหมือน night cream เลย
มาอย่าง
ๆบีบเลยนะคะ
แม่
อ่า
ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อุ้ยเนื้อครีมเขาก็บางเบานะ
นะคะใช้เป็นประจำเพราะว่า ผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นฝ้าเยอะนะเป็นฝ้าเยอะพี่ตีกอล์ฟมา
แดดแดดบ้านเรามันแรงพี่
ใช่พี่ตีกอล์ฟมายี่สิบกว่าปีมันก็แอบแอบขึ้นเหมือนกัน
เอ้ ย
รู้สึกเป็นไงมันเนียนเข้ากับผิวเลยนะ
อุ้ยมันเนียนมันก็ซึมง่ายนะคะ
ใช
เดี๋ยวนี้นวัตแบรนด์เนี่ยเขาดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
่
นวัตกรรม
อื
นวัตกรรม
เฮ้ยพ่อช็อตตาย
มนี่ทาด้วย
กดตะกร้าได้เลยตัวนี้
วันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะให้กดเนี่ย
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทครีมทาฝ้าของพี่ตั๊กสองร้อยยี่สิบเก้าค่ะใครยังไม่ได้กดกดได้เลยีค่ะ
อุ้ย โอ้ยดีเลยม สุดยอดราคาดีมาก
แต่เดิมเขาเขียนสองร้อยเก้าสิบห้าเลยค่ะ
มีไหม ใช่
ใช
พี่เฉพาะไลฟ์นี้นะ
เดิ่มสองร้อยเก้าสิบห้าวันนี้ราคาพิเศษ
ค่ะ
ราคาพิเศษนะคะ
นี่แฟนๆเขาเยอะเนี่ยเขาซื้อไปสองสาม
โบฟ้าผ่า
เป็นฮอตแล้วฮอตแล้ว
ร้อยอันแล้วพี่
เอาเหรอ
ว่า
ซื้อไปสามร้อยกว่าอันแล้วค่ะ
อ่ะ
โดยที่เขาชอบของเขาเนี่ยดูดิ
ครีมทาฝ้ายูล่า Anti Melasma ใครเป็นฝ้าเอาไปทาแต่ถ้าไม่เป็นฝ้าทาเพื่อให้หน้าใส
เป็นครีมบำรุงนี่แหละ
ประคองไว้
เป็นครีมบำรุงแล้วตรงไหนมีฝ้าเราก็ blend ต่อทา
ทาเช้าหรือทาเย็นนะคะอีกทีนะ
ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอน
อ๋อเช้าก่อน
ตัวนี้
อ๋อ
นอน
ออกมาล่าสุดคนชอบมากเลยนะคะเพราะว่าเราเรา test จริงๆจากผู้หญิงที่เรียกว่ามีฝ้านะคะคนมีฝ้าเยอะมากเลย
อืม อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
ใช่
ก็ใช้ตัวนี้พี่ตั๊กแนะนำ
เมืองไทยแดดแรงอะเนาะ
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับครีมทาฝ้า
อืม
ครีมกันแดดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
อืม
อันนี้ของพี่ตั๊กเองไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะพี่ตั๊กเป็นเจ้าของแบรนด์เองเราขายมาสิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ ค่ะ
สร้างแบรนด์มาด้วยตัวเองของคุณมายุลาเขาถึง
นะคะ อ่าลองลอง
ยิงยาวมา
ได้ชื่อยู
ลองใช้ดู
เลย
ล่า
ใครยังไม่กดตะกร้า
ดูหน้าดูหน้าพี่ตั๊ก
อะไรนะ
อืม
หน้าสวย
ครับผมดูหน้าพี่เฉย
น่าดีพี่
ใช่
สวยมากเลยอ่ะ
ตีกอล์ฟเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ตีแล้วเที่ยงแต่พรุ่งนี้ท่าทางยังไม่ค่อยมีแดด
โอ้พี่ตั๊กก็ตีกอล์ฟ
หน้าตาสวยเหมือนคนหลบแดดแต่ตีกอล์ฟ
จริง ตี
เนี่ยดูดิ
ไม่แล้วแล้วพี่ตั๊ก
ตีตีแล้วไม่ไม่ได้ปิดอะไรเยอะแยะนะ
เนี่ยเนี่ยดูเขาดิ
พี่ตั๊กคือก็กันแดดตาม
ไม่
ทา
สมควร
มองไม่เห็นอะไรเลยเสื้อแขนยาวหมวก
นี่ทากันแดด โน ไม่มีพี่แต่งตัวแบบใส่หมวกแก๊ปแล้วก็ใส่กางเกง
จริงไหมพี่
แต่พี่ตั๊กอะยิ่งอายุขึ้นเยอะขึ้นยิ่ง
โอ้ย
ยิ่งสวยโอ
สวยว่าไหม
เหรอ
้
จริงค่ะ
จริง
พอนอีกแล้ว
คือนึกว่านึกว่าอะไรมะนึกว่าคนนี้เขาจะแบบว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่เลยไม่รับรับรับ
ไม่เลยนะ
ไม่เลยพี่ไม่มีมาปิดอะไรเลยพี่แต่งตัวมัทแบน
ดูดิ แต่ต้องทากันแดดละสิอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ชอบเล่นกอล์ฟมากกอล์ฟเนี่ยนะพี่เคยเล่นเล่าเมาส์ให้ฟังระหว่างฟังนี่ก็กดตะกร้าไปด้วยนะคะครีมกัน่แดดของพี่ตั๊ก
กอล์ฟนี่หลบแดดได้ไงล่ะ แน่แน ห้าร้อยกว่าแล้วค่ะเมลัสมา
อ่ะเมาส์ให้ฟัง พี่ตั๊กเคยซ้อมกอล์ฟมากๆนะกอล์ฟมันจะมันจะมีมันจะมีหมวกเอ้ยไม่ใช่ร่มใหญ่ๆใช่ไหมความที่เราเนี่ย perfectionist พยายามจะเล่นกอล์ฟให้ได้เฮ้ยทำไมตีไม่ได้สิถือถือร่มเอาร่มลงมาต่อยตัวเองเลย
โอ
เอ้า
้
ต่อยเลย
ทำไมต่อยตัวเอง
ต่อย
ไม่
ขัดใจขัดใจ
โมโหอย่างนั้นเห
ไม่ได้ดั่งใจ
โมโหตีไม่ดีโมโหต่อย
รอ
ก็มันอารมณ์นี่อารมณ์
คางเลย
อุ้ยต่อยค่ะ
ฮะ
ก็มันอารมณ์มันเวลาใช้
ใช้อารมณ์
หรอจริงเห
อารมณ์
แต่เดี๋ยวนี้ไม่
รอ
หงุดหงิด
เป็นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มันก็ดีขึ้นนะนะพอ
อ๋อกดดันตัวเองปะ
ธัญญาต้องไปเล่นกอล์ฟหน่อย
เล่นนาน
เฮ้ย
ทำไม
ๆทำไมนะ
คือจะได้รู้สึกฝึกฝึกฝึกเรื่องอารมณ์บ้าง
โอ๊ยธัญญ่าไม่มีอ่ะเขาเคย
ทำไม ใช่ไหม
ก็หัวแต่หัวไม้อย่างเดียวยัง
อยู่ดีไม่
อารมณ์
เปี้
ว่าดี
เขาเป็น
ยงเปี้ยงเปี้ยง
ก็เป็นต่อย
อยู่ดีไม่ว่าดี
นี่
เออ
ธัญญ่านะเขาไปทำรายการตื่นมาคุยกับพี่นะพี่เห็นธัญญ่านี่เป็นคนพูดน้อยที่สุดแล้วอ่านอะไรรู้ป่ะเขาอ่านหนังสือธรรมะ
ใช่สวดมนต์ตลอด
สวดมนต์
เออเขาสวดมนต์
มนต์
ก็สวดมนต์เพราะใครคะพี่ตาก
พี่ทำอย่างเขาไม่ได้
เพราะใครเหรอ
เพราะใคร
เหรออุ้ยดีนี่ไงจุดกำเนิดต้นบุญที่
ธัญญา
ต้นบุญ
ทำให้เราต้น
เหรอ
ต้น
พี่
บุญต้น
บุญ
ทำให้ธัญญามีบุญได้ขนาดนี้
บุญ
ใช่พี่ต้นบุญ
ไม่เอาไม่เอา
อย่ามาฟ้าผงฟ้าผ่าน
ตีนะเอ
พอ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 เออ
อ
ต้นหนึ่งล้านแตกแล้
อ้าวระวัง
ว้ายร้านแตกทำยังไงดีอยากอวดนะอยากอวดนะอยากอวดนะ
ว
เออ
ล้านแตก
กดตะกร้าไปเดี๋ยวพี่ตั๊กจะเล่าเรื่องเรื่อง
ว้า ยพ่อร้านแต
เรื่องขำๆให้ฟังเอากดตะกร้าไป
ก อยากอวดอ่ะ
กดตะกร้าไปด้วยนะใครอยากฟังเรื่องขำกดตะกร้าไป กดกันแดดของพี่ตั๊ก
อีกเข้าไปใกล้ๆหน่อย
คนอื่นเขาเป็นหลายล้านร้อยล้าน
แล้วกดครีมทาฟ้ากดไปเลย
ช่อง
คนอื่นเขาจะเท่าไหร่ก็ช่างเขา
ช่องเราไม่มีร้อยล้านนะช่องเรามีหนึ่งล้านเนี่ย
เออเออ
ถือว่าสวยหรูละ
ร้านแตกแล้
หนึ่งล้านเอ
ว
หนึ่งล้านเอง
หนึ่งล้าน
พี่ตัก
ไม่เป็นไรหรอก
ดูช่องนู้นไม่ได้เนาะ
ขำๆ เนาะข
ขอขอเชิญ
พี่พี่
ำๆ
คุณเป๊กมาช่วยถือคู่
มาถือ
ขำๆ
หน่อย
ขอเชิญท่านประธานขึ้นกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
เอาท่านประธานกล่าวเร็ว
ประธานกล่าวค่ะ
อ่านี่ดูยัง
นานๆเราจะได้สักทีนะคะแต่ร้าน
เธอตกขอบอ่ะ
อะตกขอบ
ประธานกล่าวที่
ท่าน
ได้ไหม
ประธาน
ประธานกล่าวหน่อยค่ะกล่าวหน่อยค่ะ
สงสัยเราจะต้อง
กล่าวหน่อยหนึ่งล้านกล่าวหน่อยเร็ว
เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วแหละมันถึงได้รุ่งรวยขนาดนี้
เออ
เออ
โอ้ยอุ้ยตายตายอุ้ยตายตายอุ้ยเธอเห็นไหมอ่ะเมื่อกี้อุ้ยตายตาย
เนาะ
แม่
พี่ตั๊กเดี๋ยวให้พี่ตั๊กพูดต่อสักห้านาที
อุ้ยตายตาย
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เออ
ชอบมากเลย
อุ้ยตายตายเธอ
เพื่อนสนิท
แม่จะใช้อดีตจริงๆหรอ
พี่เป๊กบอกชอบมากเลยพูด
เห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะ
แม่ใช้อดา
ต่อ
เพื่อนสนิท
ภรรยิตแม่จะเป็นอดาภรรยิตอดีตภรรยาอดาสามีอดีตสามีจริงๆหรอ
แกอยากฟังเรื่องครอบครัว แกอยากฟังเรื่องครอบครัว
อดีตอดีต
นี่เพราะว่ายูล่าเลยนะ
อดีตที่เคยเดลดู
ตอนนี้นะคะเอ่อกันเอ่อยูล่า Sun Protect เนี่ย
อ่ะ
หกร้อยยี่สิบหกออเดอร์เข้าไป
พี่ตั๊กอยู่ในวงการ
เหรอ
แล้ว
เออ
กี่ปี
เออรีบชำระเงินนะคะเพราะว่าโปรนี้อยู่หน้า
ดูดิ แสดงว่า
แม่ขอบคุณมากอะไร
เซตนี้
ไม่
นะ
ผมถามพี่ตอบเลย
ไม่เขา
โอ้ผมถามพี่ตอบ
อยู่ในวงการกี่ปีใช่ไหม
พี่อยู่วงการสี่สิบกว่าปี
โอ้ย
เฮ้ ย
สี่สิบกว่านานไหม
เรื่องแรกเรื่องอะไร
นานมาก
เรื่องแรกแหม่มจ๋า
แหม่มจ๋า
แหม่มจ๋า
อืม แหม่มจ๋า
อันนี้ทันวันเนี้ย
เป็นหนังหรือเป็นละครคะ
อยากรู้อยากรู้
เป็นหนังเหรอคะ
พี่เป็นหนังเลยเกิดได้ยังเนี่ย
หนัง สมัยก่อนก็หนังเนาะ
หนูยังไม่
ปีอะไรอะคะพี่ตักตอนนั้น
โอ้โหพี่โอ้โหพี่เล่นหนังในอายุสิบเจ็ดน่ะ
โอ้โห
โอ
ยังไม่ถึงปีสองศูนย์มั้ง
้
โอ้โหเออนานมากยังไม่เกิดหรอก
โอ้โหย เอ้ยผม
โอ้ยไม่เกิด
ยังไม่ใช่ไหม
ยังยัง
แค่เกิดหนึ่งเก้า
เฮ้ยแต่เชื่อไหมพี่พี่รู้สึกว่าพี่ร่วมสมัยนะ
ใช่ใช่อยู่ตลอดอ่ะ
แล้วพี่ไม่รู้สึกว่าพี่วิ่งขึ้นกระไดแล้วพี่เหนื่อยเลย
อืม
จนปัจจุบันนี้
อ้าวแต่ทำไมพวกหนูเหนื่อยล่ะ
ใช่ ใช
ทำไมพวก่หนูเหนื่อยแสบคออ่ะ
พี่ไม่เหนื่อย พี่ไม่เหนื่อยเลย
เขาชอบออกกำลังกายเขาออก
เออแสบคอ
พี่ออกกำลังเยอะแล้วพี่กินอาหารแล้วพี่
กำลังกายสม่ำเสมอเขาหม่ำเหมอคนเนี้ย
เออพี่ตั๊กระวัง
ก็นอนหลับ
เออเขาเลือกกิน
ระวังอาหารการกิน
เออระวังอาหารการกินแล้วก็นอนหลับพักผ่อน
อืม
ใช่ใช่
นะคะแต่ก็ เรื่องนี้สำคัญเรื่องการนอน
แล้วอาหารการกินนี่อะไรยังไงพี่คือไม่กิน
นี่ไม่เหนื่อยแต่เดินขึ้นบันไดเหนื่อย
พี่พี่ พี่ไม่กินรสไม่กินอาหารที่มีรสชาติมาก
ทำไมวะ
เอา
อุ้ย
ไม่ค่อยปรุง
น้ำตาลกินบ้างแต่ไม่พยายามของทอดกินบ้างแต่ไม่พยายาม
ใช่ค่ะน้อย
ก็ดูหุ่นพี่ตักสิ
โอ้เอวเท่าไหร่เท่านั้นใช่ไหมคะเอวเท่าไหร่เท่านั้นสิบ
ยังกับเด็กอายุสิบเจ็ด
เท่าไหร่
เท่า
ปียี่สิบ
เท่านั้น
ไหร่คะพี่ตักเอวเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ปี
อุ้ยจำไม่ได้ละ ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ต้องแบบ อ๋อห้ามพูดห้ามพูด โอเค ขอโทษ ขอโทษ TikTok I love
แต่
ทำไมอ่ะ
TikTok I love TikTok
แต่ถ้าใครดูแลตัวเองมากขนาด
ห้ามพูดเรื่องหุ่น
อ๋อเขาไม่ให้พูดเหรอ
พี่ตั๊กไม่ได้อ่ะดูแลขนาดนี้ไม่ได้ก็เริ่มกันแดดให้ตัวเอง
ใช่
เออทา
ใช่
ทาครีมบำรุงสักหน่อย
กันแดด
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เป็นพันวันนี้สองร้อยกว่าบาทกับร้อยกว่าบาทราคาดีจัด
ราคาดีมากเลยพี่ตั๊กให้ ไลฟ์เฉพาะนี่บ้านคุณธัญญาเขา
ฉันขึ้นใหม่ได้ไหมของฉันก่อน
พี่ตั๊กค่ะเขาไม่ให้พูดเอวนะคะแต่เราพูดขาหนีบพูดได้
เออ ทำไมเขาเอ้ย
ใช่เขาไม่พูดเรื่องรูป
ทำไมอ่ะ
เอาไป
ร่าง
จริงว่าพูดข้าง
ใช่ใช่ใช่เขา
ใช
ล่างได้
ไม่เขาเขาให้พูดเรื่องรูปร่างจริง
่ ใช่
อ๋อไม่ให้พูดเรื่องรูปร่าง
ใช่แต่ว่าดูอะ
ใช่ไหนอะไรยังไง
total look สวยมาก total look
แล้วพูดเรื่องกินได้ไหมอ่ะ
ได
สวยมาก
พูดเรื่องกินได้ไหมอ่ะ
้
ได้ค่ะได้ได้กินแบบมีประโยชน์
ได้แตงกวาฟักทองอะไรได้
นะกินมีประโยชน์นะวันหลังเรามาไลฟ์เมาส์กันเนี่ยสี่คน
กินมีประโยชน์
ดีกว่าพี่
สามคนนะ
เนี่ยเขาบอกว่าแม่ตั๊กสวยมากค
อุ้ยขอบคุณค่
ใช่สวยมากจ
่ะ
ะ
ริง ๆ แล้วมันวันนี้ใจดีมากค่ะ
ค่ะ
มาพร้อมกับกันแดดยูรา
โอ้
อ่ะยังไม่กด
ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
เฮ้
กันแดดยูราร้อยแปดสิบเก้า
ใช
ค่รีมทาฝ้าทาแล้วสิบสี่วัน ผิวกระจ่างใสแน่นอนเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบ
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 เก้า
เก้าจำไม่ได้เพราะ
เก้า
ไม่
ราคาพิเศษ
จริงๆมันสองร้อยเก้าห้าพี่เป๊ก
จำไม่ได้ จริงๆมัน
เหรอ
แต่เขาเอามาให้ราคาพิเศษบ้านเนี้ย
สองเก้าห้า นะคะราคาพิเศษนะคะใครยังไม่กดรีบกดเลยเพราะเดี๋ยวพี่ตั๊กจะไปแล้วนะ
สองสองเก้า
พี่ตั๊กไปไหน
ใช่ค่ะ
คะเพราะว่า
อ่ะฝนตก
พี่ตักต้องต้องรีบนอน พี่ตักต้องนอนแปดชั่วโมง
เฮ้ยไม่หรอกพี่มีนาฬิกาจับบอกโอ้ยทำไมนอนนอนมันต้องนอนลึกอะ
แปดชั่วโมง
พี่ตักนอนกี่โมงคะปกติ
ปกติห้าทุ่ม
ห้าทุ่มตื่น
ห้าทุ่มตื่น
ห้าทุ่ม
นะคะ
แล้วก็ตื่นหกเจ็ดโมง
โอ้
อืม
ก็ได้เจ็ด
โอเคแปดชั่วโมง
อืมยาวเลย
กำลัง
ไม่ไม่
นอนดีนอนดี
ดี
เจ็ดแปดชั่วโมงแต่มันไม่ไม่ได้ดีฟมากนะมันไม่ได้ลึกนะ
มากอ่ะ เหรอคะ
ไม่รู้
ดีฟอย่างมากก็
ค่ะ
ฝัน
สองชั่วโมง
นอนดี
ฝัน
ฝันด้วย
แล้วพี่ตั๊กตื่นเหมือนหนูกับพี่ย่าไหมคะ
ฝันอีกสองชั่วโมง ทำไมอะ
จะต้องตื่นมาปัสสาวะทุกสองนาที
สองนาทีหลับทำไม
บ้าไอ้นั่นคนแก่แล้ว
คนแก่
ไม่นี่นี่นี่
ดูดิพวกเราเป็นนะ
มันมีเคล็ดลับนะตื่นมาฉี่กันป่ะ
ตื่น
ฉี่ไหม
ตื่นฉี่อย่างแรงเลยค่ะ
ค่ะหนูตื่น
ผมไม่เลยครับ
วันหนึ่งคุณเป๊กจะเป็น อะไรรู้อ่ะธัญญารู้อ่ะ
อะไรคะ
ต่อมลูกหมาก
เขาไม่
อ๋อ
อ๋อ
ฉี่อ่ะ
ผมไม่ฉี่เนี่ยพี่
เปล่านี่เนี่ยเขายังหนุ่มเขาไม่เป็น
พออายุอายุเยอะใช่ไหม
เวลาเราอายุมากขึ้นผู้ชายจะเป็นต่อมลูกหมาก
ทิ้งถ่วง
ผู้หญิงก็จะอะไรถ่วงนะ
ทิ้งถ่วงก็คือแต่ลูกเอเป็นค่ะนิดหน่อย
ทิ้งถ่วง
เริ่มละเป็น
ทิ้งถ่วง
ได้เริ่มแล้วเป็นทุกคน
ทุกคนเป็นทุกคน
พ่อก็เป็นพ่อเรียกก็เป็น
ใช่ เมื่อวัยหนึ่ง
อ่าเป็นทุกคนนะจะฉี่บ่อยแล้วฉี่ก็ยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ฉี่บ่อย
อ๋อ มัน
ฉี่
พี่
ปกติใช่ไหม
นาน
มันไม่ออก
คะมัน
ใช่
ใช่ไหมออกไหม
ปกติใช่ไหม
ปกติปกติแต่อย่าให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ว้า
ต้องต้องดูแล
อ่า I love TikTok I love
อ่ะไม่ได้เหรอไม่
พูด
TikTok I love
ได้ไม่ได้
คำนี้ไม่ได้พูดคำ
TikTok I love
ไม่ได้
นี้ไม่ได้
TikTok
ไปกัน
I love
วันนี้นะคะ
ลงมา
TikTok I love TikTok
กันแดด ร้อยแปดสิบเก้าบาทจ้า
เอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่า
ชอบนี้ดีชอบชอบ
ร้อยแปดสิบเก้าบาทนะจ๊ะ แล้วก็ตัว anti melasma นะจ๊ะ
อ่ะ
สองร้อยยี่สิบเก้าบา
ครีมทาฝ้าเดี๋ยว
เย
ท
พี่ตั๊กจะไปแล้วมีคนรอต่อคิวเพียบเลยใครยังไม่กดกดพี่ตั๊กฝากด้วยนะกดใน TikTok เนี่ยกดในตะกร้า
้ นี่เขากดไหลลื่นกันมากเลย
กดได้เลยนะจ๊ะ
เลย กดใน
ทุก
กดแล้วอย่าลืม
ตะกร้าได้เลย
คน
ชำระเงินด้วยนะคะคนดีชำระเงินกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคนดีรักที่สุดนะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะ
วันนี้นะคะ ไลฟ์นี้นะคะ กันแดด ร้อยแปดสิบเก้า นะจ๊ะ แล้วก็ครีมทาฝ้าสองร้อยยี่สิบเก้า
จากสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ของพี่ตั๊กเองไปอุดหนุนกันขอบคุณมากๆ
จากเกือบสามร้อยบาท
พี่ตั๊กขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เลย ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ
ขอบพระคุณพี่ตา
วันหลังมาอีกนะพี่
มาก
ค่ะ
ขอบคุณ
ตั๊ก
ขอบคุณค่
มากๆเลย
วันหลังมาอีกนะคะ
ะ
อย่าใจร้าย
พี่
อย่าใจร้าย
เขาใช่ไหม
อะไร
ตัวเองอ่ะ
เอออ่าเฮ้ย
ใจร้ายเนี่ยเขารักของเขา
ถ่ายรูปกันค่ะพี่ตั๊ก
อ่าถ่ายภาพถ่ายภาพ
ถ่ายรูปถ่ายรูปมา
จ๋าอ้นมา
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรอย่าง
มา
อ้นมา
เออ
นี้ไหมคะ
ขอเชิญท่านประธานถ่ายภาพค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
เอาตรงไหนตรงไหน
มามา
ตรงนี้ ตรงนี้ไหม
มา
อ่ะให้เขาถ่าย
ได้ได้
อ่ะอ่ะ
กันสามก่อนให้เขาถ่าย
ยูรานี่ไง
เออเขา
กันสามก่อน
อ่ะ
เออมันจะได้ไม่ไม่นั่น
ขอเชิญท่านประธานค่ะ ถ่ายภาพกับท่านประธานค่ะ
อ่ะ
โหพี่ตั๊กสวยมากทุกคนเห็นไหมจ๊ะ
อืม
อ่าดีมากค่ะ ใช่ค่ะ
พี่อ้นตีลังกาหน่อยค่ะทำไมเยอะแยะเลยอ่ะเขาถามอะไรทำไมอ่ะ
ไม่ เขาอยากจะพูดอะไรเขาก็พูดอะค่ะ
โอ
ไม่แต่มันเป็นสิบสิบ
คุณอา
ค่ะพี่ต
คนเลยนะ
ขอบคุณ
าขอบคุณ
ให้ฉัน
นะธัญญา
นะคะ
จริงๆให้
ทำไม
เดี๋ยววันหลังเรามา
วันหลังมา
ให้เธอตี
ไลฟ์กันอีก
อีกนะได้เลยค่ะ
ลังกา
จ้ะ
ได้
จ้ะเออใช่ต้องโอ้เขามีข้อแม้เยอะเหมือน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
กันเนาะ
ใช่
ตา
อ๋อมัน
TikTok
ใช่ใช่
เลย
ก็ใช่
โดยโดยแพลตฟอร์มโดยแพลตฟอร์มมันจะอย่างนี้ค่ะ
พูดเยอะไม่ได้
นะคะ
มาเราไปสบู่กันดีกว่า
อ่ามาสบู่สบู่ของใครเขามาอีกละ
ปูต่อ
สบู่สบู่จ๋า
เนี่ยนะ
อ่าเพื่อนเพื่อน
เราไปมุมไหนเอ่ย
ตื่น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 
ไปตรงไหน อ้นต้องตีลังกาด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะทำไมล่ะจ๊ะวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดพละมานะจ๊ะ
จ้า เป็นกำลังใจให้จ้ะพี่ยา
ขอบคุณค่ะ
มีเสียงสะท้อนจ้า
ได้จ้าขอบคุณเสียงสะท้อนจ้า
เออน้องโยโร่บอกว่าอยากฟังเรื่องส่วนตัวให้มากๆเลยตอนนี้
อ่าหนูไปโอ้
อันนี้ก็ผสมผสมเขาชอบหลุดออกมาน้องดูไลฟ์ตลอดโยโร่อ่าอ่าดูมาหลายชั่วโมงแล้วหลุดมาที่แพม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 ่จ้า
ใช่ ใช ถ้าหนูถ้าหนูพลาดไปดูแท็กพระรันยูกับดรมาริกาปั๊บหนูพลาดเรื่องเลยเออเพราะเขาจะเล่าเป็นระยะระยะ
เออ อาตุยสวยขึ้นพี่อ้น
เหรอคะ
ใช
ตลก
อันนี้
่
นี่นี่น้องเจ
ทำเองเหรอ
แต่ภายใต้ความตลกนานจ้า
กับกบเกลื่อนจ้า
อีกรอบค่ะ
ขอบคุณ
โอ้ตลกกบเกลื่อนจ้า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสวัสดีค่ะแม่
มาแล้วมาแล้ว
ตุ๋ยช่วยกันไหมตุ๋ยช่วยกันไหม
มาแล้ว
แม่ของแม่
แล้ว
คุณ
มาเลยจ้ะ
เมื่อกี้คุณแม่นั่งพื้นที่พี่เป๊กพาไปดู
Candy's mom Candy's mom
นะคะแบบว่า
แม่ของ Candy's
แม่ของฉัน
ศิลปินของเรานะคะ
อุ้ยให้แม่ร้องเพลงให้ฟังก่อนดีกว่า
คำตอบดี
แม่ไม่มี มี <laughs> อ่ะแม่ได้ลองใส่
เรายืนเรายืนเดี๋ยวเรายืน
เรายืนให้คุณแม่ได้
ก็ได้
เดี๋ยวเรายืน
ให้แม่บรรยายกับคุณแคน sing a song ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้
โอ้
ตุยเล่าด่วน
แม่มาลองได้ไหม
ยต้องเริ่ม
เรียกเหล่าแฟนคลับ
ใช่ ให้แม่
ขอบทเพลงคุณแม่ขา
ต้องเริ่มจากนี้เลย
เราไม่เราไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมเราลองได้
มีใครฟังหมอลำได้ไหม
ไม่ถ้าร้องเพลงไม่ถ้าร้องเพลงได้ไม่เป็นไรแต่ถ้า
ใช่ไหม
ร้องเพลง
เธอเปิดเพลงอ่ะไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อเหรอแม่ร้องเพลงเขาเองนะ
ถ้าเธอร้องได้เล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยได้
แม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ้ย
ได้ไหมคะแม่
แม่วันนี้พี่ย่าต้องการกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยม
ขอหนึ่งบทเพลงได้ไหมคะ
เอาเพลงอะไรดีอ้นเอาเพลงอะไรดี
เอาเพลงแม่เพลงแม่เพลงแม่แคนแนะนำหน่อยสิคะคุณแคน
เอาตอนนี้เลยเหรอ
เอาเพลงลุงเอไหมคะ
ได้เลยครับคุณแม่ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยแม่
เรียกเรียกคนดูให้แม่ร้องเพลงให้ฟัง
ตอนนี้เลย ระหว่างระหว่าง
อ๋อ
โอเคแม่
เอามาแล้วเหรอ
แม่
มาแล้วค่ะ
นั่งถนัดไหมยืนเลยไหมล่ะ
โว้
แคนอันนี้ไปคุณแคน
มา
ใช้ละดนตรี
เราต้องแบบว่าเราต้องระบำด้วยไหม
คุณแคนเอานี้ไป
เอาแม่ร้องสดแม่ต้องร้องสด
เธอฉันกลัวหล่นในน้ำ
เออ โอ้ยอายเอ้ย สาวหมอลำคือนอกคงนี่หมายปองแต่คุณพี่บ่าวผู้นี้ ของโนนี่คือ เหตุจังไดน้อพี่สิได้พัวดอกซ้อน ไปตอนอีเบดาคาข้าง ต่างล่างยามย่างด้วยได้ น้องอยากจุงแขนอายไปซ้อนซ้อนเสือเบื้องเดเด ละแม่นได้อายผู้เทก ละแม่นได้อายผู้เท ถึงไผสิเลกะสิบ่ซากะจังว่าหิว หอยงาบักตุ่มกาหอยตอง แต่ง เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
แคนดี้เป็นไร
เฮี
เฮ้ย
ย
แคนดี้เป็นไร
เฮีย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 
แคน น้องแคนคุณแคนร้องทำไมล่ะคะไม่เป็นไรนะ
ทำไมจู่ๆ
เอากล้องมาหน่อยไหม
โทษนะคะโทษนะคะเอา
มา
เอากล้องมาใกล้ๆหน่อยน้องแคนเกิดเหตุ
มาดู
เกิดอะไรขึ้นเกิดเหตุอะไรอ่ะ
อันนี้อ่ะ
ไหนเล่าหน่อยสิ
ไหนมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เล่าอะไรอ่ะ
ก่อนไปเรื่องหนูหนูขอกอดพี่ย่าก่อนนะ
เอาอะไรอ่ะ
เออมาให้กำลังใจกัน
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มันมันไม่เคยคิดว่ามันจะได้เห็นภาพนี้
ดีใจ
เพราะว่า
แม่ไม่ค่อยไปไหน
คุณแม่
ไม่ไปไหนเลย
คุณแม่หนูไม่ไปไหนเลยอยู่แต่ในบ้าน
เขาเขาเขาบอกว่ามาหาพี่เป๊กพี่ย่าไงบ้านพี่ก็เอาเหรอเอาอย่างนั้นแม่ไป
แล้วก็ ค่ะแล้วหนู
ขอบคุณค่ะ
หนูไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้เพราะว่า พี่ย่าก็อยู่ในเหตุการณ์กับหนูเนาะ ว่าเราเจออะไรกันมา แล้วหนูเจออะไรมาหนู ไม่ไหลเลยไม่ทำอะไรเลยไป หลายเป็นปีอ่ะ มันวิกฤตชีวิตมากๆค่ะแล้ววันเนี้ย พอหนูจะกลับมาปุ๊บหนูไปขอความช่วยเหลือจากแม่บอกแม่ ถ้าเรามาวันนี้เราอาจจะใช้หนี้ได้นะ
โอ้ไม่เป็นไรกอดกอด
เพราะแม่ร้องเพลงด้วยหนู <laughs> ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กำลังใจคุณแคนดี้ค่ะ
แล้ว คนดูก็ประทับใจว่าได้เห็นคุณแม่ร้องเพลงแล้วก็ได้เห็นคุณแม่สดๆอ่ะขอขอเสียงขอเสียงให้คุณแม่หน่อยสิคะ
เป็น เอฟซีนะคะแม่บานเย็นมีเอฟ ซี เต็มเลย
อ่าเป็นกำลังใจให้กันค่ะไม่
ใช่
แม่
เป็นไร
วันนี้คุณแม่มาสร้างความชื่นใจแต่
กำลังใจให้แม่หน่อย
ใช่
แรกเลยนะ
ใช
ใ
่
แต่แรกเลยนะ
จ
เรามาอยู่ด้วยกันแล้ว happy มีกำลังใจพร้อมกัน
วันนี้ก็เหมือนเหมือน
มา
นี่เขาบอกว่าสู้ๆค่ะพี่แคนดี้คอมเมนต์
คุณแคนดี้เออกำลังใจมาเยอะ
ค่
นะ
มาก
ะ
สู้ไปครับสู้ๆค่ะพี่แคนดี้ให้กำลังใจค่ะ นี่นะคะ
แม่ขอบคุณ
สู้ๆตีสบู่กันแม่มาแล้ว
อ่าน้องน้องน้องเจี๊ยบบอกว่าซื้อซื้อซื้อเอา
ซื้อเลย
ขอบคุณนะคะแบบว่าแบบว่าเตรียมจะซื้อกันละ มีอะไรมาเหรอแคนดี้วันนี้ลูกเออ
แคนดี้
กลูต้า
มา
แต่ว่าก่อนอื่นนะโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ใช่
ห่อหีบหีบห่อน่ารักมาก
ใช่ครับ
ยังไงคะ นี่สบู่อะไรกูต้ายูทาโซ
มันเป็นสบู่ที่คือจริงๆแล้วสบู่อะเราใช้ทุกวันเราเจอมาหลายแบรนด์เราใช้มาเรื่อยๆค่ะ จนทีนี้ไปเจอตัวเนี้ยเราเอามาให้คุณแม่ใช้ คือด้วยความชอบมันน่ารัก แล้วฟองมันเยอะ แล้วคุณแม่เป็นคนชอบอาบน้ำขัดผิวอะไรเงี้ย เอามาให้คุณแม่ใช้แล้วคุณแม่ดันชอบ
สีน่ารัก
แล้วคุณแม่ดันชอบอะไรอย่างนี้ ลองลองได้ไหมคะ
อันนี้เป็น
เหมือนขนมเลย
เหมือนขนมมันน่ารักมันน่ากินอ่ะพี่ว่า
มีวันหนึ่งมีวันหนึ่งแม่เดินออกมาจากห้องน้ำ
จ้ะ
แล้วก็ เอ๊ะเห็นแคนดี้นั่งอยู่คนเดียว
ค่ะแม่
ก็เลยเป็นไงลูกเขาก็ส่งให้แม่
เขานั่งถูสบู่อยู่